The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้
เราต้องหาความฝันของเราให้เจอ แล้วก็ทำตามความฝันของเราให้ได้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆก็ตามที่จะทำให้เราไปไม่ถึง เราก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบคือเป็นเศรษฐกิจที่กำลังถูกเผามาเรื่อยๆ นะเป็น แบบต้มกบแล้วเราก็เจอกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 นะไล่มาเจอปัญหาสภาพคล่องนะแล้วก็ทางฝั่งของต่างประเทศเองก็จะเจอเรื่องของสินค้าจากทางฝั่งของจีนเข้ามาสงครามการค้าความไม่แน่นอนจากคุณโดนัลด์ทรัมป์อีกนะหลายๆประเด็นมันประดังประเดกันเข้ามานะเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้รอบนี้ผมว่ามันน่ากลัวซึ่งมันอาจจะต่างจากปี 2540 ตรงนั้นนะคือวิกฤตของคนรวยนะที่เขามีการกู้เงินจากต่างประเทศแล้วก็ไปลงทุนอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มันลงแบบเหมือนกู้เงินแล้วก็เอามาลงแบบเกินตัวนะพอเจอฟองสบู่ของอสังหาริมทรัพย์มันล้มนะก็เลยทำให้กลุ่มคนรวยแล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยอันเนี้ยนะฮะก็เลยมีผลนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจก็เลยพังลงมาแต่ว่าคนที่เจอผลกระทบหนักๆก็จะเป็นฝั่งของเนี่ยคนที่คนใหญ่คนโตคนรวยอะไรต่างๆนะแต่ว่ารอบเนี้ยวิกฤตรอบนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะใช้ชื่ออะไรดีนะครับแต่ว่าเราเห็นแล้วว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มันสะท้อนออกมานะครับที่ทางฝั่งของตลาดหุ้นเองนะฮะแล้วก็ในเชิงของวิกฤตรอบนี้ผมว่ามันจะมีหลายเรื่องที่เชื่อมโยงกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝั่งของเศรษฐกิจที่หลายคนเนี่ยก็พิมพ์เข้ามานะที่ดูแล้วมันหนักจริงๆแต่ยังไม่นับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราจะได้เห็นปัญหา PM 2.5 มาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับนะปัญหาการเมืองอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางกันไปหมดตอนนี้นะงัดข้อกันนะฮะแล้วก็มีกอดอะไรกันแล้วก็มีหลายภาพที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นนะก็ได้เห็นในยุคนี้เหมือนกันยังไม่นับปัญหาคอร์รัปชันปัญหาสังคม ถ้าเป็นระดับโลกก็มีสงคราม มีปัญหาสิ่งแวดล้อม climate change วิกฤตเรื่องของพลังงานต่างๆโอ้โหมันแบบซ้อนกันไปเยอะแยะมากมาย นะแล้วก็ถ้าเราดูตัวเลขสถิตินะครับอันนี้ตัวเลขสถิติมายืนยันเลยนะครับจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยปรากฏว่ามีธุรกิจที่ปิดกิจการในช่วง4เดือนแรกของปีนี้นะก็คือเขาเก็บตัวเลขมกราคมถึงเมษายน นะที่ปิดกิจการไปประมาณสัก 3,621 รายนะตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบ 10% เลยนะครับกลุ่มธุรกิจที่ปิดสูงสุดเลยนะก็จะเป็นพวกกลุ่มก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ ร้านอาหารอันนี้3กลุ่มหลักๆที่ขาดสภาพคล่องหมุนเงินไม่ทันนะแล้วบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยถ้ามีฝั่งของธุรกิจที่ปิดแล้วมันต้องมีคนที่เปิดสิมีครับนะแต่ว่าเปิดก็ถือว่าลดลงครับลดลงประมาณสัก 4% ฉะนั้นมันก็สะท้อนได้เป็นอย่างดีนะครับว่าเศรษฐกิจณเวลานี้เนี่ยมันดูเหมือนจะชะลอตัวลงมานะเราก็ไปสอดคล้องกับการปรับเป้าประมาณการของทั้ง IMF แล้วก็ World Bank ก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมครับที่ปรับออกมาแบบใกล้เคียงมากก็อยู่ในส่วนประมาณสัก 1.3 จนถึง 1.4% แล้วแต่เจ้านะเพียงแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่คือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในบ้านเราตอนนี้ต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะฮะไอตอนที่โตไตรมาสแรกเนี่ยยังโตอยู่นะประมาณ 3.1% แต่มันก็มีการตั้งคำถามอยู่เหมือนกันในที่ส่วนตัวนะครับคือไม่รู้ว่าตัวเลข มันสะท้อนสภาพความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะอย่างตัวเลขการส่งออกเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันน่าจะเป็นการเร่งการส่งออกนะครับแต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีข้อสังเกตเหมือนกันเพราะตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันโตประมาณสัก 13.8% แต่ไปดูภาคการผลิตเนี่ย โตแค่ 0.6% เพื่อนๆเห็นความอะไรที่มันแปลกๆบ้างไหมฮะแต่ว่าเอ้ยมันมายังไงซึ่งตรงนี้ผมวิเคราะห์ได้มันอาจจะเป็น2ส่วนนะครับทุกคน คือส่วนแรกเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่บริษัทต่างเขาอาจจะมีสต็อกสินค้าก็ได้ถ้าเรามองโลกอีกแง่หนึ่งนะครับอาจจะมีการระบายของในสินค้าสต็อกที่มันค้างอยู่เนี่ยก็พอกำลังโดนขึ้นกำแพงภาษีจากฝั่งของอเมริกาเพราะฉะนั้นก็เร่งส่งออกไปก็อาจจะแค่เอาสต็อกสินค้าเดิมแล้วก็ส่งออกไปยังที่ฝั่งของอเมริกาเพราะฉะนั้นตัวการผลิตหรือ PMI ภาคการผลิตมันเลยยังถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำ มันก็อาจจะพออธิบายได้แต่ส่วนหนึ่งที่ยังหาตัวเลขมายันได้ไม่ชัดเจนว่าใช่หรือเปล่านะคือจริงๆแล้วเราอาจจะ เป็นการถูกสวมสิทธิ์ก็ได้นะครับจากทางฝั่งของหลายๆประเทศหรือเปล่าเราก็ไม่อยากเจาะจงนะครับว่าคือเจ้าไหนยังไงนะเพราะเราไม่ได้เห็นตัวเลขที่แท้จริงว่าใช่ไหมนะคือเขาอาจจะใช้แค่ไทยเป็นทางผ่านแล้วก็ปั๊มตาลงไปว่า Made in Thailand แล้วก็ส่งออกไปที่ฝั่งของอเมริกาไหมนะครับเพราะตัวเลขมันก็แปลกๆไงเพราะว่าส่งออกเนี่ยโต 13.8% นะครับแต่ว่าการผลิตโตแค่ 0.6% เป็นต้นเนาะอีกเครื่องยนต์หนึ่งที่ก่อนหน้านี้เป็นพระเอกควบคู่กับ ฝั่งของการส่งออกก็คือภาคการท่องเที่ยวนะคือช่วงที่ผ่านมาจริงๆมันเป็นพระเอกมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่า ไตรมาสแรกเนี่ยถามว่ายังโตไหมก็ยังโตคือถ้าดูไตรมาสทั้งไตรมาสเนี่ยยังโต3เดือนแรกเนี่ยยังโตประมาณสัก 7% นะครับแต่ว่าพอหันมาดูเดือนล่าสุดเนี่ยผมว่ามันเริ่มจะน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนะเพราะว่านักเที่ยวชาวจีนที่ก่อนหน้านี้เองแล้วก็ฝากความหวังไว้พอสมควรนะว่าเขาจะมาท่องเที่ยวอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่เขาเจอเรื่องภาพลักษณ์อะไรต่างๆที่เราเห็นความปลอดภัยข่าวลบต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาเขาก็ไปเที่ยวประเทศอื่นแทนแล้วมันก็ดูจะเป็นประเด็นเพราะว่า ยอดเนี่ยหายไป 50% ต่อให้เราบอกว่าถ้างั้นก็ไปหากลุ่มที่มีคุณภาพที่กำลังซื้อสูงสิ เช่นฝั่งของยุโรป ก็ดึงมาสิอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นแนวทางหนึ่งจริงๆอาจจะเป็นไฟบังคับแล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ถ้ายังมีภาพลักษณ์ของความไม่ปลอดภัยอะไรอยู่เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีผลกระทบยังไงนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาหรืออาจจะต้องมีการปรับกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างสร้างแรงจูงใจสร้าง incentive ให้เขาอยากจะมาอยู่ในบ้านเรานะครับอันนี้ก็ต้องรอดู อันนี้2เครื่องยนต์หลักที่ดูเหมือนจะเริ่มดับ สักเล็กน้อยแล้วนะทั้งที่ก่อนหน้านี้คือเป็นพระเอกคู่เลยพระเอกนางรองนะฮะมาคู่กันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆแล้วเราก็คุยกันมานานพอสมควรแล้วก็คือสินค้าที่ไหลทะลักจากฝั่งของจีนนะซึ่งยังไม่นับว่าตอนนี้พอเขามีความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆมันก็ต้องไหลถาโถมไปที่ประเทศที่เป็นเพื่อนๆอื่นๆซึ่งรวมถึงประเทศไทยที่เราเป็นเพื่อนกับเขาด้วยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกเพราะสินค้าเขาก็ดีขึ้นในราคาที่ถูกลงแต่ว่าถ้าไม่ได้ป้องกันให้ดีมากเพียงพอผมว่ามันอาจจะทำลายเศรษฐกิจของเราได้อยู่เหมือนกันโดยเฉพาะคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับเพราะว่าไทยเองถ้าไปดูตัวเลขการขาดดุลการค้ากับทางฝั่งของจีนเนี่ยโอ้โห ขาดดุลต่อเนื่องอ่ะแล้วดูเหมือนจะทำสถิติเป็นประวัติการณ์เลยและตามที่เราเห็นนะครับว่าทางฝั่งของจีนเข้ามาเนี่ยเขาก็ ทำได้ดีในหลายๆอุตสาหกรรมอ่ะตั้งแต่สินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับเช่นพวกกระดาษชำระเห็นบางข่าวก็บอกมีพวกผักผลไม้ด้วยเหรออันนี้ผมยังไม่ confirm ว่าใช่ไหมของเล่นอันนี้ชัวร์อยู่แล้วก็มาจากทางฝั่งของจีนทั้งนั้นแหละนะครับ อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของปัญหาการเมืองนี่แหละครับที่ก็ไม่รู้ว่าคือไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมัน ผมว่ามันก็เห็นชัดๆนะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วก็กลุ่มของนักการเมืองผมว่าเขามีตังค์อ่ะเขาอาจจะ ไม่ได้เห็นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็เลยอาจจะเป็นการช่วงชิงจังหวะอะไรกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอดูแต่ความโหดรอบนี้ผมว่ามันเป็นเพราะเจอภาวะต้มกบนี่แหละที่มันซึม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 มาเรื่อยๆนะฮะแล้วมันก็ตึงในหลายส่วนนะเช่นภาระหนี้ครัวเรือนที่เราเห็นนะครับผมดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 16.2 ล้านล้านบาทนี่ขนาดว่ายั้งแล้วหมายถึงว่าฝั่งของแบงก์แทบจะไม่ปล่อยกู้แล้วใช่ไหมครับถ้าปล่อยนี่จะระเบิดเถิดเทิงขนาดไหน แล้วก็ตัวหนี้ต่อ GDP ของไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 89ตอนนี้อยู่ที่ 88.4% ลดลงมาจาก 89% ลดลงมาเล็กน้อยครับนะเพราะว่า GDP ก็โตนิดนึงหนี้จริงๆก็ไม่ได้ลดอะไรมากมายแต่เป็นเพราะว่า GDP โตนะครับแล้วก็ธนาคารไม่ได้ปล่อยกู้ถ้าปล่อยกู้มันก็น่าจะไปต่อแต่ตัวเลขที่ต้องจับตามองคือหนี้เสียครับทุกคนนะฮะคือหนี้เสีย NPL ตอนนี้อยู่ที่ 1.2 ล้านล้านบาท ฟังไม่ผิดนะครับ 1.2 ล้านล้านบาท อันเนี้ย มันผมว่าหนักครับและ 1.2 ล้านล้านบาทคือคนที่เป็นหนี้เสียคือ 5 ล้านคน เยอะนะฮะ อันนี้คืออยู่บนโต๊ะด้วยนะครับ เฉพาะคนที่เป็นหนี้กับสถาบันการเงิน 5 ล้านคนนะฮะ ยังไม่นับนอกระบบ แล้วก็ 3 ล้านคนเนี่ย มีหนี้ต่ำกว่า 100,000 บาท จ่ายไม่ได้นะครับ 100,000 บาท แต่จ่ายไม่ได้นะฮะ แล้วก็เป็นหนี้เสียกันไปแล้ว กลุ่มนี้ถือว่าเสี่ยงสูงนะในเชิงของการที่ไปต่อไม่ไหวนะฮะ แล้วก็อาจจะทำให้มันเกิดปัญหาสังคมตามมา เลี้ยงไม่นับอีกก้อนหนึ่ง 570,000 ล้านบาท อันนี้เป็นหนี้ที่เริ่มค้างจ่าย คือศัพท์เทคนิคคือ special mention loan คือค้างตั้งแต่ 1 เดือนจนถึง 3 เดือนยังไม่ถึง 3 เดือนนะครับนะยังไม่ถึง NPL นะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย 570,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะมีผลกระทบต่อ มุมของกำลังซื้อนะแล้วก็ในมุมของตัวภาวะเศรษฐกิจนะในภาพรวมด้วยนะครับปัญหาสังคมก็จะตามมาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูนะฮะสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ประเทศไทยกำลังติดกับดักรายได้ปานกลางนะคือ เราเจอปัญหานี้มานานพอสมควรแล้วนะหลายๆประเทศที่เจอปัญหา เช่นสังคมผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะซึ่ง เขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ประเทศไทยเนี่ยกำลังพัฒนาก็มาเจอประเด็นตรงนี้อีกงั้นมันก็เลยมีผลกระทบนะครับไปที่ภาพรวมที่เราเจอแล้วก็ไม่สามารถหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางได้ที่สำคัญนะครับตอนนี้ธนาคารเขาคุมเข้มแบบสุดๆเลยผมก็ถามมาหลายเจ้าแล้วนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันถึงปล่อยกู้ได้ยากมากๆเลยโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอันนี้ชัดเจนมากๆแทบจะไม่ปล่อยกู้เลยนะครับซึ่ง สิ่งที่เขาอธิบายก็คือว่าเขาก็ต้องประมาณการอ่ะบอกว่าคนไทยยังไหวไหมหรือบางธุรกิจมันอาจจะไม่ไหวแล้วเขาก็ไม่กล้าที่ปล่อยกู้เพราะสุดท้ายมันก็จะมีผลกระทบชิ่งตามมาที่ตัวเลข NPL ซึ่งมันจะมีผลกระทบหนักมากๆครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าก็ต้องปล่อยกู้แบบระมัดระวังแต่คนที่หนี้ดีนะหมายถึงว่าที่มีประวัติดีๆอะไรต่างๆโปรไฟล์ดีๆเนี่ยโอ้โหต่อรองดอกเบี้ยตอนนี้มันเลยนะฮะได้ดีได้ดีลที่ดีมากๆนะหรือว่าถ้าเป็นรีไฟแนนซ์อันนี้ดีมากๆนะถ้าประวัติดีแล้วก็อยู่ในอาชีพการงานที่ดีธุรกิจยังดีอยู่นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยครับจริงๆเรายังไม่นับ ปัญหาเชิงโครงสร้างอื่นๆอีกนะครับเช่นศักยภาพในการเติบโตศักยภาพในการแข่งขันของเราเนี่ยผมว่ามันน่าจะ เป็นเครื่องหมายคำถามแล้วนะครับว่าเราจะไปยังไงต่อภาคเกษตรเองซึ่งเป็นหัวใจหลักเนี่ยก็ไม่ได้มีการปฏิรูปมานานพอสมควรแล้วนะครับ productivity ผลผลิตก็ถือว่าต่ำนวัตกรรมเหรอนะฮะระบบการศึกษาเหรอตอนนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าค่อนข้างจะช้าเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศ ยังไม่นับเรื่องของพวก AI automation ใช่ไหมครับที่จะมาพลิกโฉมภาคแรงงานคือถ้ามาพลิกโฉมจริงๆเนี่ยอันนี้อาจจะจุกอกได้พอสมควรเลยนะครับนะเพราะว่าเราเห็นแล้วในต่างประเทศมันจะมีรู้สึกจะเป็นเจ้าของพวก AI สักเจ้าหนึ่งอะครับผมจำชื่อไม่ได้ละพอดีเห็นข่าวเมื่อเช้าแวบๆเขาบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโลกสวย นะความหมายของเขาคือว่าถ้า AI มันมาของจริงเนี่ยแล้วมันจะมาเร็วกว่าที่เราคิด มันจะกวาดเรียบเลยนะครับอาชีพต่างๆอาจจะหายไปหลายคนบอกเฮ้ยมันอยู่ด้วยกันได้ใช่ครับถ้าเราปรับตัวนะครับมันก็ยังพอที่จะอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าชีวิตความจริงมันก็ต้องมีคนที่ไปต่อไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราจะอยู่กันยังไงล่ะแน่นอนครับเราก็คงต้องมีการปรับตั้งแต่เรื่องของ mindset แล้วล่ะครับคือเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเราไปสวดมนต์ไหว้พระหรือเราหวังปาฏิหาริย์คือ มันอาจจะดีในเชิงของทางจิตใจแต่เราก็ต้องอยู่ใน ความเป็นจริงด้วยนะครับว่าหรือแม้กระทั่งบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปรอมาตรการจากทางภาครัฐ ไปรออย่างนั้นมันก็ผมว่าอันตรายมากๆเพราะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เดี๋ยวเขาก็มาช่วยอ่ะที่ผ่านมาก็เป็นไปได้แต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าดูตึงอ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเขามีการโยนหินถามทางว่าจะเก็บภาษีตัวนั้นตัวนี้ทีตัวนั้นทีตัวนี้ทียังไม่ได้เก็บจริงหรอกแต่ผมว่าเขาโยนหินถามทางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะถอยตรงไหนอะไรยังไงแต่มันสะท้อนแล้วนะครับว่ามันมีประเด็นจริงๆเรื่องของฝั่งของรายได้นะฮะของฝั่งของรัฐบาลซึ่งมันเป็นทุกประเทศแหละนะเพียงแต่ว่าเราเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วนะครับไม่ถึงขั้นกับถังแตกนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะ กระตุ้นอะไรได้ไม่เต็มหน่วยเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ยังไม่นับความเสี่ยงในช่วงครึ่งปีหลังก็มาอีกตึมเลยนะครับทุกคนงั้นไอ้ที่มันขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งประมาทเหมือนกันนะครับเพราะว่าครึ่งปีหลังเรากำลังจะเจอกับการท่องเที่ยวที่เป็นหัวใจของเราเนี่ยมันก็อาจจะแนวโน้มชะลอตัวลงไปอาจจะไม่ใช่พระเอกนะการส่งออกอันนี้ก็จะเจอผลกระทบอันนี้น่าจะหนักของจริงโดยเฉพาะในช่วงประมาณสักไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ก็จะเห็นของจริงแล้วนะครับผลกระทบในเชิงของสงครามการค้ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ดูบัญชีเดินสะพัดเองเนี่ยตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนดูดีนะเพราะมีการนำเข้าน้อย นะแต่ว่าถ้ามีการนำเข้าน้อยก็แปลว่าอนาคตการส่งออกมันก็อาจจะน้อยหรือเปล่า นะครับฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีการเร่งสร้างศักยภาพใหม่ๆนะครับหรือว่าความสามารถในการแข่งขันใหม่ๆเนี่ยผมว่าอันนี้เราจะติดกับดักแล้วมันจะกลายเป็นไม่ใช่แค่วิกฤตเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับมันอาจจะเป็น โอ้โห lost decade หรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบนะครับแต่โอเคเอาละคือในนี้ในภาพรวมนะครับถ้าไปมองในภาพย่อยๆเนี่ยมันก็คงจะเห็นแหละว่ามันก็คงจะมีบางธุรกิจที่อาจจะปรับตัวได้เฉพาะธุรกิจที่สายป่านยาวหน่อยมีเงินสดแบบตุนไว้หนักมากๆมีสภาพคล่องที่สูงมากๆนะฮะ ตรงนี้อาจจะมีความได้เปรียบเพราะมันจะเป็นช่วงเวลาของการช้อปปิ้งนะเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือว่าถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับกลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมก็มีโอกาสที่จะเป๋ได้อยู่เหมือนกันนะครับบางเจ้าก็คงอาจจะไปต่อไม่ไหวแต่นั่นคือในภาพของ worst case scenario นะครับเพียงแต่ว่าถ้าไปต่อไม่ไหวจะเอายังไงล่ะถ้ามองในมุมของการลงทุนแล้วกันนะครับ ในมุมของ SME จริงๆเห็นใจมากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็ทำธุรกิจ หลายคนเนี่ยก็ไปต่อไม่ไหวจริงๆยังไม่นับว่าสู้จีนไม่ได้ด้วยนะครับ นะแล้วก็ถ้าเป็นในหมวกของนักลงทุนจริงๆอาจจะเล็งๆในพวกตัวใหญ่ที่สายป่านยาวๆไม่ได้มีหนี้เยอะนะเพราะเขาอาจจะไปกิน market share เหล่านี้ก็เป็นไปได้แต่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับที่จะใช้ เห็นภาพนั้นแล้วกว่าที่เขาจะกลับมาฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าอันนี้ ก็ต้องมองหลายๆหมวกนะครับจริงๆเห็นใจมากๆนะครับสำหรับประชาชนด้วยรวมถึงพวกเราด้วยนะครับเนี่ยที่เข้ามาฟังกันนะครับก็อาจจะต้องไม่ประมาทนะครับต้องปรับตัวให้เร็วแต่ก็มองหาโอกาสเสมอนะครับพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเงินนะก็คงต้องเก็บเงินสดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับถ้าตามสูตรของที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยที่ลายเส้นของผมเนี่ยนะครับเขาก็จะสอนบอกว่าสัก3เดือนแล้วกันของค่าใช้จ่ายบางเจ้าบอกโอ้ขอขยับเป็น6เดือนได้ไหมแต่ผมว่านาทีนี้เนี่ย12เดือนเลยครับ